กรณีที่มีการหยุดเรื่องของการนับคะแนนที่เมื่อคืนนี้เนี่ย เก้าสิบสาม แล้วก็ล่าสุด เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นข้อกังขาให้ประชาชนคิดว่ามีเป็นการหยุดนับคะแนนแบบนี้เนี่ยจะอยู่ในเรื่องของข้อตัวบทกฎหมายหรือเปล่าอยากจะให้ทางกกตชี้แจง
ครับก็ขอบพระคุณที่มีคำถามนี้นะครับเพราะจริงๆเตรียมเอกสารกับข้อกฎหมายมาตอบอยู่เหมือนกันนะครับ พอดีพี่น้องสื่อก็ส่งคำถามนี้มาล่วงหน้าแล้ว อันนี้เป็นไปตามกฎหมายนะครับ ให้กกตเนี่ยจะทำรายงานผลแบบไม่เป็นทางการตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กกตกำหนดซึ่งกกตก็ได้ออกระเบียบนะครับว่าด้วยการรายงานผลแบบไม่เป็นทางการเนี่ยให้รายงานได้ไม่เกิน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับประกาศและกิจจานุเบกษาเมื่อเดือนกันยายนนะครับกฎหมายใดประกาศในราชกิจจาสันนิษฐานว่าคนไทยทุกคนต้องอ่าน นะครับอันนี้ สิ่งที่เขาทำบังคับให้เราอ่านนะครับสิ่งที่เรากกตทำเนี่ยไม่ได้ทำตามอำเภอใจนะครับแล้วที่หยุดเนี่ยเพราะว่า มันรู้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้อยู่แล้วนะครับมันไม่เป็นทางการนะครับขนาดไม่เป็นทางการเมื่อคืนนี้แต่ละสถานีก็พยายามจะตั้งรัฐบาลเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับอันนี้ก็ต้องระวังป้องกันความสับสนของพี่น้องประชาชนด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าอย่างที่ท่านเลขาได้อธิบายครับว่าแม้เราได้รับผลคะแนนทั้งสามร้อยสิบเขตจากทุกพรรคการเมืองที่ส่งทั้งแบ่งเขตและบัญชีรายชื่อแต่นั่นไม่ได้แปลว่าผลของการจัดตั้งรัฐบาลของสื่อจะถูก เพราะเรากกตเองท่านมีอำนาจที่จะไม่ประกาศผลได้สิบเจ็ดเขตเลือกตั้ง คือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ท่านประกาศสามร้อยสามสิบสามเขตท่านเก็บได้สิบเจ็ดเขตตามที่มีสำนวนร้องให้ค้านการเลือกตั้ง ดังนั้นเนี่ยเมื่อกกตประกาศ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะคำนวณบัญชีรายชื่อได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ รวมเป็น สี่ร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ่อโทษครับรวม หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คน หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คนบวก สามร้อยสามสิบสาม คนเนี่ยจะเป็น สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คนจาก ห้าร้อย นะครับเป็น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าร้อย สิ่งนั้นเนี่ยจะทำตอนวันที่ เก้า พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะครับต้องขออภัยพูดเร็วเพราะว่า เป็นคนพูดเร็วจริงๆขออภัยครับ
แล้วทำไมเมื่อคืนทางกกตถึงไม่ได้ เปิดเผยข้อมูล เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับเพื่อเกิดอะไรขึ้นในเลือกตั้งครั้งก่อนๆเราจะทราบผล เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างไม่เป็นทางการในคืนของวันเลือกตั้งเกิดอะไรขึ้น
เลือกตั้งครั้งก่อนๆเดี๋ยว
เกี่ยวอะไรกับเรื่อง เครื่องคิดเลขครับที่ไม่มี
เอ่อพอดีผมไม่ได้พูดประโยคเรื่องที่เลขคงตอบแทนคนพูดไม่ได้นะครับ คืออยากตั้งคำถามให้สร้างสรรค์ด้วยความเคารพนะครับท่านนะครับด้วยความเคารพ ทุกครั้งที่ผ่านมาประกาศ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมยังไม่แน่ใจนะครับคือผมอยู่ในวงการการเลือกตั้งเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย ยี่สิบเก้า นะครับอยู่กองการเลือกตั้งกระทรวงมหาดไทยนะครับแล้วก็มาอยู่ที่นี่ การประกาศผลการรายงานผลการเลือกตั้งเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับเราจะประกาศรายชื่อของคนที่ คือเผยแพร่ ชื่อของอันดับหนึ่งส่วนคะแนนเนี่ยเรายังไม่เผยแพร่เพราะ สมัยก่อนไม่มีไม่มีการคำนวณแบบผูกติดกันอย่างนี้นะครับปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากผลปฏิริษีผูกติดกับสสแบบคะแนนสสแบบแบ่งเขตดังนั้นทุกคะแนนมีความหมายจึงจำเป็นต้องทำงานด้วยความรอบคอบนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาเนี้ยขออนุญาตเรียนความคืบหน้านะครับว่ารายงานผลของกกตเขตที่ประกาศแล้วในเขตใดก็ตามนี้นะครับถูกทยอยส่งโดยผู้อำนวยการเลือกตั้งประจำจังหวัดซึ่งทยอยส่งตอนนี้นะครับอยู่ข้างบนอยู่ เราทำการตรวจสอบแล้วนะครับว่าเป็นไปตามกฎหมายเป็นไปตามหลักเกณฑ์ นะครับเราก็จะรับเข้าระบบ ภายในสัปดาห์นี้นะครับก็ได้ขออนุญาตท่านเลขาเมื่อกี้นะครับก็เรียนท่านกกตแล้วว่า เราจะเปิดเผยรายชื่อเปิดเผยคะแนน ของ ประกาศกกตเขตเรื่องรายงานผลการนับคะแนนของเขตของแต่ละเขตสามร้อยสิบเขตเนี่ยจะเปิดเผยทั้งหมดนะครับเพื่อให้ท่านไปทำอะไรกับข้อมูลคะแนน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ได้นะครับเพราะอันนี้เป็นคะแนนที่เป็นทางการแล้วแต่อย่างที่เรียนนะครับเพื่อป้องกันความสับสนเนี่ยนะครับ มันจะเกิดประเด็นคืออำนาจของกกตในการประกาศผลเนี่ยคือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะกฎหมายให้อำนาจในการที่จะไม่ประกาศผลที่มันมีเขตเลือกตั้งที่มีเรื่องร้องคัดค้านอยู่ นะครับก็อันนี้ก็ต้องขอทำความเข้าใจด้วยนะครับครับ
ค่ะมันมีกรณีภาพที่เผยแพร่มานะคะว่าเจ้าหน้าที่ทางสำนักงานการเลือกตั้งเนี่ย
ในส่วนของรายละเอียดของผู้ชนะ
ที่มีการกันประชาชนออกไปแล้วก็
ในแต่ละเขตนะครับว่าใครจะได้เป็นสสในแต่ละเขตบ้าง
คัดแยกพื้นที่ต่างๆเนี่ยในช่วงยามวิกาลในช่วงหยุดการเลือกตั้ง
และนี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งชุดนี้กลับมาจากสำนักงาน
ที่ไหนฮะ
เอ่อเขตนี้ค่ะเดี๋ยวแจ้งนะคะ
ครับ
กรณีนี้ค่ะอยากจะให้ทางกกตชี้แจงนิดนึงว่าเป็นไปได้หรือไม่ที่จะทำแบบนี้ในการกันประชาชนออกอะค่ะ
เอ่อคือคือ ด้วยความเคารพคือกัน เอ่อขอข้อมูล ดีกว่านะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้เจ้าที่พนักงานสอบสวนเราเนี่ยเอ่อมีทีมอยู่เดี๋ยวเชิญพนักงานสอบสวนนะครับเดี๋ยวช่วยเชิญสุภาพสตรีท่านนี้บันทึกปากคำให้เราด้วยนะครับขอข้อเท็จจริงนะครับ
ค่ะแล้วในอย่างนี้เนี่ยสามารถทำได้หรือไม่คะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอข้อเท็จจริงข้อเท็จจริงไม่พอครับตอบตอนนี้ก็ตอบไปได้ ครับครับครับขอบคุณนะขอบคุณ